สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้เราจะเล่น Minecraft กัน เข้า Minecraft เลย เข้า Minecraft กันเลยนะ เข้า Minecraft กันเลยทุกคน ภาพไม่ค่อยชัดเลย อ้าวอะไรอ่ะ Minecraft เกิดอะไรขึ้นเนี่ย มาแล้วมาแล้วมาแล้วทุกคน Minecraft มาแล้ว มาแล้วมาแล้ว อ้าวมันเป็นอะไรอ่ะทุกคน ทุกคน Minecraft มันเป็นอะไรทุกคน เนี่ยทุกคน Minecraft มันเป็นอะไรเนี่ยเข้าไม่ได้ มันเป็นยังไงเนี่ย คืออะไรอ่ะ คืออะไรอ่ะ ทุกคนมันคืออะไร คืออะไรอ่ะเนี่ยเล่นไม่ได้เลย เนี่ยทุกคนมัน Minecraft มันเล่นไม่ได้ เนี่ยทุกคน Minecraft มันเล่นไม่ได้อะ เกิดอะไรขึ้นก็ไม่รู้ทุกคน เนี่ยมันเป็นอย่างนี้เลย เกิดอะไรขึ้นก็ไม่รู้ งง <coughs> เกิดอะไรขึ้น อ่ะ มาแล้วมาแล้ว ทุกคนมาแล้ว มาแล้วทุกคนเย้เย้เย้ มาแล้วทุกคน เย้เดี๋ยววันนี้ เราจะมา มาลองฝึกทำอะไรกันนะ ฝึกทำนะ ลองลองเล่นอันนั้นกันเลย ไปครับกำลังจะมา นี่มาแล้วมาแล้ว มาแล้ว อ้าวนี่ไม่เห็นเต็มหน้าจอ เออกดเต็มหน้าจอเออ seed ใหม่นะโอเคไหมทุกคน seed ใหม่ seed ใหม่ seed นี้จะ ใช้คำสั่งได้ ปั๊บ เสร็จ ง่ายมากไวมาก ไวมาก ดาวน์โหลดไวมาก มาเร็วมาเร็วมาเร็วทุกคนทุกคนเรามาเล่นกัน <coughs> เล่นกันได้แล้วทุกคนว้าวทุกคนทุกคนลองเล่นกัน โอ้ว้าว โอ้ว้าว ทุกคน มาแล้วช้าหน่อยนะทุกคน มันช้าหน่อย ทุกคนขอเตรียมของก่อนได้ไหม จะทำเป็นอย่างหนึ่งอ่ะ ฉันจะลองทำเป็นอย่างหนึ่งโอ้ยเกมค้าง ปั๊บ เป็นโหมดยังไงอะปั๊บปั๊บ อืมเป็นโหมดนี้ขอเป็นโหมดนี้ก่อนนะขอขอเป็นโหมดนี้ ก่อน ก็อยากว้าไปที่ สวนสาธารณะแบบธรรมดาทุกคน อยากไปที่สวนสาธารณะแบบธรรมดา ซีดใหม่ไหม นี่ไง อยากให้มันเป็นสวนสาธารณะธรรมดาแบบนี้ทุกคน นี่นี่เอา โอ้ยลองซีดใหม่ไหม ลองซีดใหม่ทุกคน ลองซีดใหม่ดีกว่า เอาเกมแล้วก็ ตัวเกมมันน่าจะบั๊ก ตัวเกมน่าจะบั๊ก ลองเล่นใหม่ ลองเล่นใหม่ สีสำหรับปรับได้ อันนี้ล่ะโรโว เออ อืมไป ไปเลยมาแล้ว ห้ามเป็นเหมือนโดนเนาะ ไม่อยาก เออใช่ไหม เออเป็นอย่างนี้ปุ๊บ อย่างนี้แหละ เราเหมือน ทุกคนเราเหมือนเราน่าจะต้อง เอาตรงไหนก็ได้อะแต่ว่าขอให้มีพื้นที่เยอะๆเฮ้ยแถวนี้ก็ได้เลยนะ เห็นบวกไหม ตรงนี้เลยตรงนี้ แล้วเราทุกคนรู้ไหมว่า ว่า ว่าถ้าเกิดเรากดเอ้ย ทุกคนรู้ไหมว่าถ้าเรากดปุ่มตรงกลางตรงนี้แชร์ลองกดนะ แล้วเอาเมาส์ไปที่ไปที่สิ่งของอะไรก็ได้นะ อ่าแล้วพอกดปั๊บ กดปั๊บแล้วใช่ไหมกดปุ่มนี้นะ ปุ่มตรงกลางอะตรงเนี้ย อืมทำไมมันกดไม่ได้ แล้วเราก็จะได้บล็อกดินมา บล็อกดินมาแบบนี้เลยตามตามรูปเลย แล้วถ้าเกิดวางมันก็จะกลายเป็นบล็อกแบบนี้ เดี๋ยวเราจะวางก่อน ถ้าเราวางไว้นะ นี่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 เป็นอย่างนี้เลย เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะ วางยากก่อนพื้นที่มัน ประมาณนี้แล้วเราก็ เหมือนเรา ตามบล็อกไม้ ปั๊บแบบนี้ประมาณนี้ก็ได้ แล้วก็ แล้วก็ อะไรก็ ประมาณนี้ แล้วก็ จะทำให้ตรงนี้มันจะมีเหมือน ทุกคนทำยังไงให้มันจะไม่วิ่ง กดปุ่ม กดปุ่มไหนอะทุกคน กดปุ่มไหน กดปุ่มไหนทุกคน กดปุ่มไหน กดปุ่มนี้ได้ไหมลองกดดิ กดไปเลย อ่ะทุกคนกดไปแล้ว เฮ้ยมันไม่วิ่งแย่ แสดงว่ามันเป็นปุ่มนั้นสินะ ทุกคน ปุ่มนั้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ร้อยเปอร์เซ็นต์ร้อยเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ร้อยเปอร์เซ็นต์ ว้าว ทีนี้เราก็จะสร้างฐานฐานฐาน ฐาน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  ฐานลับอะ ฐานฐานฐาน สร้างฐาน <coughs> สร้างฐาน สร้างฐาน เลย นะครับทุกคน สร้างฐานเลยนะครับทุกคน สร้างฐาน เอ้ยสร้างของไปเลยสร้างฐาน อ้าว กดปุ่มผิด คน เริ่มมาเลย เริ่มแล้วเริ่มแล้ว yes yes อ่ะเดี๋ยวเราจะลองแบบ ซ้อมเอ้ยไม่เอาดีกว่า เดี๋ยวเราจะวาง วางโต๊ะครับ โต๊ะครับ โต๊ะครับ เอาฝั่งไหนดีฝั่งนี้แล้วกัน แล้วก็มาวางโต๊ะครับ ปั๊บ แบบนี้นะทุกคน แบบนี้ประมาณนี้ แล้วเราก็ วางใย ใยมันจะอยู่ตรงไหน ใย นี่ไง อ้าวมันหยิบแล้วนี่ ปั๊บ แบบนี้นะ อ่าเดี๋ยวเราจะลองฝึกซ้อม อ่ะ ปาไปปั๊บอ้าวเรือมันก็จะติดแล้วเราก็ เรือหีบแล้วเราก็รีบขับ รีบขับเรือนะแล้วเราก็จมเลย มันสามารถ ต้องเสกเรือเรือ เรือหนึ่งอัน เรือนะเรือ เรือมีชื่อว่าอะไร W I T H เฮ้ย มีคำว่า T H ด้วยเหรอ W I T H อยากได้เรือ เรือชื่อว่าอะไรอ่ะ ทุกคนเรือชื่อว่าอะไร เรือทุกคน เรือชื่อว่าอะไร เรือ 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 มันอยู่ไหน six seven ต่อไป six seven ต่อไป six seven ต่อไป ต่อไปเป็น ให้ six seven หา ทุกคน ทุกคน นี่นี่นี่เจอแล้วเจอแล้วทุกคน เอาสีนี้นะ อ่ะลอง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  แล้วถ้าเกิดมันบล็อกเอ้ยวางได้ด้วย โอเคโอเค เราจะคับเรือ ได้ด้วย คับเรือต้องมีอันนี้ หกสิบสี่ไหม คอหกสี่ ปั๊บแบบนี้หกสี่นะ อันนี้หกสี่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอันนี้หกสี่หกสี่หกสี่ หกสิบสี่ หกสิบสี่ อ่ะมามามาทุกคน เราจะมาลองเล่น เรือมาแล้ว ลองเล่นกันนะ ทีนี้เราจะลองแบบนี้ คลิปนี้เราจะลองแบบนี้ เราจะลองว่าความไวของเราเร็วเท่าไหร่ โคตรนาน โคตรนาน ปั๊บ อ้าว ลืมเปลี่ยนโหมด <laughs> ลืมเปลี่ยนโหมดอ่ะ ขอโทษนะทุกคน เอาใหม่ใหม่ ไม่ไม่ขอโทษ ลืมเปลี่ยนโหมด เราต้องเปลี่ยนเป็นโหมด survival mode ดี ปั๊บปั๊บ ปั๊บ survival mode มันโก ในเรือมาแล้ว แล้วก็จับเรือไว้เลย ถ้าตกเมื่อไหร่เราต้องวาง อันนี้คือโหมด survival mode เราจะเป็นอะไรไหม ไปมาก เฮ้ย สามารถทำได้ด้วย แล้วอย่างต่อไป เราทำน้ำ วิธีคราฟน้ำคราฟยังไงอ่ะ โอเค ไม่ต้องคราฟ ก็หยิบคราฟมาเลย หยิบน้ำ ไวๆนะ คลิปยาวเลย W ตัวแรก ว่าเธออยู่นี่ ปั๊บ เฮ้ย เราทำได้ไง แสดงว่าเราเป็นคนเก่งสินะ บ๊ายบายจบแล้ว บ๊ายบาย